สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เช้ามื้อนี้ก็เขยหล่าก็ไปซื้อน้ำกับน้ำแข็งอยู่โรงงานผู้เดียวเนาะ ลุงเพิ่น ลุงกับเพิ่นไปตึกแหเนาะลุง ลุงเทนลุงมินลุง แล้วก็โตโน่เนาะสามสี่คนเฮาก็บ่ได้ไป เฮาไปเอาน้ำแข็งกับน้ำไปซื้อน้ำแข็งกับซื้อน้ำมาแล้วปลา ปลาโต โอ้ยหิวมาจน หมดน้องเลยบ่ลุง
ยัง
ยังบ่
เอามาแค่ครึ่งหนึ่งไม่ถึงครึ่งแล้ว
เอามาแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์
สิบห้ากิโลเอง
สิบห้ากิโล
ครับ
อืมโต เอามา
เออเด้อหาแต่นอนตั้งแต่
สิบห้ากิโลพี่น้องเอ้ย
ตาหมูเขากินแล้วก็นอน
โอ้มัดดีเกินเนาะ <laughs>
ตัวแล้ว
คือได้ไว้แท้ครัวไปบางหัน
มัดดีเกินปลามันเยอะเนาะ เอาผ้าตัดเครื่องเลยลุงเอ้ย
แม่นนะบ่าวเขามีแต่มืออาชีพ
บ่
มือสมังคือเจ้าเขาบอกเอา
<laughs>
เอ๊ะ คุณมันมาทางนี้ไปสิเด้อคุณสิ
ทางใดป้า
เฮ้ย
โอ้บ่
แต่บ่าวแกบ่ได้ปาดแล้วนะ
ปาดโลดลุงเอ้ย มีดมีด
วีดนั่นนี่วีดนั่นนี่ยังบ่มียังบ่ได้ออกมาวีดนี่
มีดอยู่ไหนมีดอยู่ไหน
ว่านนี่คือเต็มอยู่
อยู่ไหนนี่
หรือว่าเก็บหมดแล้วมั้ง
มีหลายมีหลายมีดนะฮะยังก็มีหมอง
ปลาพี่น้องปลา
มีดอยู่ทางเขา
เดี๋ยวถ้าเบิ่งสิมีปลาหยังแน่เนาะ เต็มเลย
กันดังไฟ
นั่ง
ตัวขาวหิวหน้า
เออ แปดโมงครึ่งเลย
สบายดีพี่น้องเอ้ยคันว่าเป็นงานน่ะต้องมาผ่าท้องอยู่พี่ได้ผู้ขานี่
โดย
ครับเบอร์หนึ่งนะครับมือแรกสิ
เออ <laughs> โดยโดยเพิ่นว่ากินอยู่พี่พี่น้องก็กินแล้วจงมานอนจัดไป สิเฮ็ดแนวใดกินป้าเบิ่งป้าก่อนบ่
มีปลาตัว
เบิ่งแล้วมีนวลจันทร์นี่เห็นตัวยาวๆนี่ นวลจันทร์มีแน่นอนแล้วหนึ่ง เอาเลยลุง ปาดเลย
จะไปซะ
แก้ยาก
ไปอีก
มีตะเพียนสองมีนินสามมีจีนสี่
ปลานิลก็บอกไว้ให้บางคนเอามา ไปไหนใส่ข้าวด้วยบอก
ไปตึกอีใส่เนี่ย
น้องข้าวปลามินลุง
จะไปตึกปลาจะมาเรียบร้อย
นี่ตะไคร่ในบ่ไปนะแม่นเยอะ
อยากปลา
ค่ะ
ใครอยากย่างอยากปิ้งก็ย่างรถ
เอ อโอเค สี่ห้าคนพี่น้อง
เอากันยังว่าเขามีแต่มืออาชีพมือสมังเขาบ่เอา
มีห้าสิบเสียได้กิน
บ่ไปซื้อน้ำก็เลยบ่ได้ไป
บ่
เออ
ไปซื้อน้ำยังน้ำกิน
น้ำกินน้ำแข็งนี่แหละ
เสียยังจ่อย
อะไรปลายังให้จ่อยอันนั้นน่ะ แล้วบ่าวปลายังอ่ะน่ะ
ปลาดุกเฮ้ย
ตัวลุ่มนั่น
ตัวลุ่มใส
ลุ่มเออ
นี่
เออ
เออเออ
ปลาเพื่อ
มันคล้ายๆพวกปลาข้าวเออปลาเสื่อม ปลาเสือบมันปลาขาวมัน ปลาขาวมัน
เย็นละไอมี
โดยอืม
พอน้องเพนสาวจ่อยเจ๊หน้าแดงป้าเอื้อย
ได้บาดา
สวัสดีพี่น้อง
น้องน่ะ
น้ำหมอดาป้า
บ่ฮู้เฮ็ดโลดเด้อไผเป็นแม่ครัว
ค่ะนี่ค่ะ
พ่อครัวสิเฮ็ดแนวใดก็ได้
ว่าไงมีแต่ถ่ายคลิป
เอาบ่วงนะใส่อันนี้
อันมีแต่ถ่ายคลิปกับ
บ่วงนะเสือใส่อันนี้
สิบ
กินอันปลาลูกมันว่าเพิ่นว่าให้เฮา
ห้า สิบห้ากิโลพี่น้อง
เฮาก็เลยมีแต่ถ่ายให้ได้แบบมันสมใจเขาเจ้าได้เนาะ
อ๋อโต
เราเฮ็ดหยัง
ลาบบ่ปะหรือสิเฮ็ดแนวใด
ถ่ายคลิปแล้วเฮาก็กิน
เหมือนกัน
ลาบเอาสิ
น้องเฮาก็สิเมื่อ
ลาบเป็ด
มันยากบ่
บ่ ก็ยังมาฮะ
บ่เลยเฮ็ดหลายเมนูนั่นแหละ
เอาพอสิเมื่อหรือมาใหม่
เออลาบแน่เออ
เออ
เออ
หลายเมนู
ปลาอันนี้บ่ขลาบ
พี่น้องมันบ่ได้หยุดโรงเรียนบ่
เออปลานวลจันทร์นี่เนาะ
หยุดจังได้มัน
ปลาจีนเด้ซะ
เฮาบอกอยู่ว่า
ปลาจีน
ของมกมกหนวด
หนึ่งหนึ่งเอาเนาะมันจึงสุกง่ายเลย
มากินเครื่องมืออื่นแน่
อ่าแม่น
ไปเห็น
เพื่อค่ำนี่แหล้ว <laughs> สามคาบ
อันเด้เตียงหนึ่งจ้ะเอา
คุณออก
น้องตั้งหน้าไม่กูแน่
เตียงตัวน่ะมา
หามเตียงมา
ปะลุงลุงไปเปลี่ยนชุดบ่
เปิดได้นะ
ไปเปลี่ยนชุดลุงซะ
เปิดดอกพักผ่อนมันนี่
นี่แหละเฮ็ดปลานี่แหละซอเก็ตใส่ขี้
เซาะเก็ตเบิร์ดเนี่ยเซาะเก็ตใส่ขี้เออแล้วก็
คั่วปลานี่แหละลุงเอ้ย
ไม่เห็นใส่สีมาน่ะบ่
คั่วคั่ว อันได้สิลาบอันได้สิคั่ว
แก้ทิม
เปียกไม่ได้ไหน
แก้ทิม
เจ้าเอ้ยเอาออกลุงเจ้านี่ยืมก่อน สิ สิซอกเก็ตปลานี่
แก้ทิมรอดสินนะ
น้อยเนาะเอาไว้เจอเมื่อได้กะว่า
ผู้มั่วพลาดไว้ผู้
เปียกบ่ได้ได้นี่นะ
เออปลานิ้นเนี่ยไปทอดกับตำบักหุ่งตอน
แก๊ป
อันนี้ของมังกรนั่นน่ะเอามาให้ไว้ให้มังกร
มันเปื่อนกูก็ไปแก้
มีจักโตมีตัวเดียวบ่
ลาย
โอ้ยหลายหลายลุง
เอามาให้มังกรกับเพื่อนเช่นว่า
เอ้ยเจ้ากันงองบัง
กินปลาอื่นนะ
นั่นแหละทอดพอดีแหละเด็กน้อยกินเลย
ด่า เอองอกบังกล้องเนาะ
ทอดให้เด็กน้อยกินเลย
อีน้อง เอาของมึงออกให้เพื่อหลาก่อน
เอาลงกินเอาโอ้ย
ถ้าครูเอาเอาต้นอย่ามาบังลายเขาเจ้าแห่ว่าเฮามีแต่กินกับถ่ายคลิปอยู่ให้ให้เขาเจ้าเบิ่งตอนเฮาเฮ็ดแน่
ทำเกิดว่า นึกว่าแล้วบ่วงมากลายนั่นอยู่ในเข่งเวลาก็หาบ่วงใส่มีในลูก
อยู่หันแล้วลูกอยู่หันแล้วอยู่หันแล้ว
สิเอาลายไปนั่นไปขี่นะ
นี่บ่ได้ล้างบ่ถ้าล้างแล้วมันตายบ่
เอาไว้เฮ็ดหยังขี่มันน่ะสิไว้เฮ็ดหยังเอาไว้ใส่
นั่ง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 
หามเตียงมาทางพี่เป็นยังเอา
ลาบบ่
จะนอนมันขึ้นมาไอ้นั่น
หยังปะ เอาตัวนี้เนาะ
โอ้จะมันบ่เคยมีพ่อเด้อ
ซักก็ไปเอาตัวปุ่นซักกันเนาะ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ออกแล้วเอามาใส่นี้เนาะเฮาก็ชอบเก็บเอาลงไปส่งรถแม่
บ่ประสาทเรียกกันง่ายไปใช้สนิ
พออาบน้ำแล้วเราจะเอาลงไปส่งมันอยู่กับ
นั่นง่ายไปใช้ซะ
ก็ซ้ำ
พอมันขึ้นมาจะให้พอมันขึ้น
ง่ายไปตัวพุ่นเนาะ
ให้พอมันเอาขึ้นมา มันอยากลงปลาลงไปส่งรถ
ง่ายไปใส่ใส่ง่ายไปผู้ปะ
เอาตัวนี้ไปพุ่มชาวบ้านแล้วเอามาเห็ดนี้เอาเนาะ
มันจะบ่บูดกันบ่ได้เนาะ
บ่ได้คน บ่วงในเขงในเขง หนูในการ
เอ้ยจะเปิดกล้องให้ข่อยอยู่
ต้องกล้องไว้เด้อ
กูบ่ได้ปิดกล้องเนาะ
เนาะทิมอยู่หรือว่าไม่ถูกคือเก็บไว้
ในซองดู หาเมื่อผู้เดียวเด้อลูกเด้อ บักลาเมื่อหาอีพ่อผู้เดียวเด้อ
เอากระซ้ำมาในที่เอาใบหนึ่งเอาเขาเล็กกระใส่
อีแม่สิซ้อมดอก
ซอบดำมันจะได้ดำ ซอบดำ นี่นะบอกอยู่
ถอนหากมาในตึกแฮถอนหาในอาบน้ำเจ้า
มาทางพี่น้องบัดนี้
มันหมอด้านล่างนะใส่ขี้
โดย หม้อใส่ขี้ใช่ไหม ไม่ยากเดี๋ยวเขาขัดให้
อากามาจะไปช่วยก่อน ตาจากกูตื่นสวยแท้
ตึกแฮบ่
จะได้ว่าเจ้าห้ากระตื่นก็เบิ่งตาเจ้านี่ห้ากระตื่น แม่นบ่
เอาล้างมาใส่ขี้หน่อย
ตึกแฮนะฝัน
ตึกแฮน่ะขวัญ
ช่วยจ่อยไปเอาสไลด์มาในหน้าอันนี้ถ้วยมันสกปรกสไลด์น่ะ
หม้อใส่ขี้
เด้อ เจ้าล่างเอาโลด เจ้าอยากล่างใหม่เจ้าก็
มันไม่
เอาซ้ำตัวใหม่
ต้องเอาสไลด์มาใส่นะ ต้องใส่สไลด์นะคะมันเหม็นอับ
เขาให้เอาขี่ป่าเองไว้นะป่านี่บ่
นอนจันทร์เฮ้ยจีนได้บ่เอาบ่
มันเปลือง
ปลาจานกับปลาจีนปลาจานเลย
ขี่มันได้
ชาขอย แล้วหมักบุกกันคนเฮาก็ได้
ขี่ปลาเปียบแล้วเฮ้ย
ง่ายก็ว่าอีกว่าปลาของเนาะจางว่าอะไร ปลาบ้านเฮาหวะ
ตั้งหมดแล้วแม่ แม่ยากร้านผู้ ผู้มีลูกมีร้านก็เห็นนะแม่เอ้ย
ใส่
ลูกกูใหญ่ไปเลยแล้วว่ะ
แบ่งกัน
อยู่ไหนเนี่ยมาตะกี้อาเจ้าน่ะให้อาว่างนะ ที่ทุกข์นั่นเอา
โอ้ยป้าหนับปลาลูกแต่ยังว่าบ่เห็ดนี่ กิน
ก็ได้พูดนะข่อยว่า
อันนี้ก็ถ่ายเลยนะ
ได้อยู่ไหนนะแม่ ได้อยู่ไหนนะ
ได้แล้ว
มาดังแล้วใส่อีแม่ห่อนๆใส่อยู่นอกแดดกระแดด
เฮ้ยนี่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 นะ
ทานในนอกใช่ไหมเรา
ที่บ้าน
ในนอกจนแม่ทาน
นอกจอ
ทานแย่นะคือจังหวัดทานมิทานเขา
ว้ายบีแตก
เบาๆเอื้อยเบาได้เบา
โอ้
พากันเปื่อยเปื่อนกันแต่คุณมา
นี่ได้นี่
ว่านี่ส่งผสมข้าวเลือดไก่ ผักตีนไก่หวานเจ็บเบิด
จ้อยจ้อย
ตัวเองผักแล้ว
เอาในเด้อนี่ตัวประทันล่าง
ไก่จากโลแปดกิโลหรือสี่กิโล
นี่ตัวประทันล่างมาเอาในเด้อทาง
ปกติตีนไก่แปดกิโลหรือสี่กิโล
บ่ฮู้กันฮู้แต่ว่าเอาเข้าไปไว้ในตู้แช่นั่นแหละ
ผักเรียบร้อย
บ่ฮู้ว่าจักโล
แต่ว่าสิเห็ดกระล่างซะก่อนนะว่าละล่างค่ะ
ว่าห้ากิโลแต่เช้าจ่อยแล้วยังเอาโซ่
โอ้เพิ่นเอาปลาทุกอย่างเลยเนาะ
ไปจอดตั้งน้ำมาใส่ให้ก็แหลกเลย
จะคนให้ติดน่ะ
สาม
โตไปเฮ็ดหยังซะโต โตเป็นคนเก็บ
นอนห้ากับลูก
อย่าบอกนะไข่อะ
แน่นอนลุงเอ้ย
ไปแล้วงามนี่
อืมมันคันฝนตกมันก็มีแต่สิมันออกเนาะ
เต็มท้องเตรียมเสียคอดเลยได้นี่นะ
เอาไว้มก
ดูยาย
เน่า
ที่หนึ่งที่สองคน เออ ที่สองพัทยาเลย
มึงแต่อย่าหดก็ด่ากูเลยกลัว
ตีจ่อยเลยเนาะมือเนาะ
ไปไปรถไหม
เฮ้ย กระเทยขาวซ้ายหลอกตีมันถิบถ้ามันจะไม่ได้หลอก
ง่าย
มาล่างเสร็จแล้วจะลงไปเอาเตา
ไปเด้เห็นเพ่งมาสิวะ คือได้กินผักคะวะ
ผักคะอะไรนี่
เลยต้มผักคาจะเหม็นผล
มาหอมเลยหอมผักคา
คอยนี่ปิดบางนี้ขอปิดนี่
เป็นลมเลย
จ้อยเพื่อนสารเลวเบิ่งพี่น้องมันโทษด่าเขา
ทางนั้น
ครับพี่น้องครับครับ
สิตีอีกเลย
แหล่เบิ่งเฮาในได้เจ้าหน้าที่
ตลาดตลาด
บ่แม่นกุ้งกับปลาอะไรอย่างเงี้ย
ปานเขีย
รับรอง
เริ่มเบิ่งเบิ่ง
แดงแดงแดง
รับรอง
ตะกะแตนน้อย
เจ้าหน้าที่เหรอเฮ้ย
เจ้าหน้าที่จ้า
สอง
สอง ใช่เป็นชั่วโมงสองนาที
สองนาที แล้วกันอีจอ้ย
โอ ยคนเบิ่งเป็นก็ได้
เลขหนึ่งกับเลขสองบ่เฮ้ยมันก็เป็นสอง
วันนี้ก็ไปทางนั้น
เลขหนึ่งกับเลขสองดู
เจ้าหน้าที่จ้าถ่ายไปแล้วจ้า
สองนาทีค่ะ
อ่า
เอ อ
เลขหนึ่งกับเลขสองนะมาหูอยู่เลขนะแต่รวมกันบ่เป็น
อืม
อืม
เลขหนึ่งก็เลขสองเป็นสองนาที
อืม
สามนาทีเช้าจอย
โน่เอ้ย
นั่งเงียบไม่จบ
นางเฮียนไม่จบ จบของได้โน่
ห้องปหา
อืมบ่หาขี่มาไล่ บ่หาขี่บ่แก้งค่ะมา
เอ๊ะ
แก้งบ่ แก้งจังไดตัวล่างเอาบ่แม่น
ครับเดี๋ยวตัวเลขไม่ได้ตัวเลขนี้
เอา
ล่าเลยแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปมาสิยาว
มึงจะคลิปแล้ว
<coughs> มึงจะคีบอะไรอีใหญ่
ไม่คลิปหรอ
อืม
คิดอีแคท
อีเขียวเลย อีเขียว
ถ่ายรถกูยอดวิว
อ่ะ
อืม
อ่ะ
ของเจ้าก็ดีเลยเอาก็ได้ ไปเบิ่งตอนนั้นเขาพอดนั้นที่เจ้าเปิดทางน่ะ
แม่อันที่เจ้าน้อย
สองสามชั่วโมงก็ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเลย
สี่หมื่น
โอ้
เจ้าของเพลงสองหมื่นยังบ่ได้พอหมื่น
ตอนคอยเบิ่งนั่นน่ะที่ ตอนคอยเบิ่งก็ยังหมื่นแหละ
ล่างสวยแล้วจะลงไปเอา
โน่จับปลาจีนให้ป้าหน่อย
ไม่เข้าแล้วอ่ะ เอาบอก จะได้บ่ ลูกสาว บ่นอกบ่อยากได้เป็นลูกสาวลอยค่ะ
บ่เอา
เคยลอยเลยเนาะเอาเนาะ
แม่เฒ่าว่าแม่เฒ่าบ่ให้แต่งดอก สิเอาอยู่ บ่สินพร้อมอยู่ติสิน
บ่แม่นลูกมึงผู้เดียวเด้อมึงสิบ่ให้แต่ง
ฮะ อ้าวแม่แม่เข้ามาหามละบาดนี้โน่แล้วกัน นั่นแหละเว้าแล้วบ่ตกลงแม่เข้ามาหามแล้วเด้
แม่
แม่กะทินเฮ้ย
ตกลง
ตัวหนึ่งแม่เกิดบ่
อืม ก็เรื่องแม่ป้า อ่าน
ไปหาเงินหน่อย
แล้วตกลงตะกี้ว่าบ่ให้แต่งเอาเลยเด้
บ้านนี้เวียนเลยดิ
บาดนี้เว้นเลยเด้บ่ะ
บ่ได้ครับ
อ่า
ได้ไปหาเงิน
หาเงินไม่ได้เดี๋ยวนี้ก็หาอยู่
ก็อยากแต่ลูกสาวข่อยโอ้ยมันเรื่องมากเด้อแต่ลูกสาวข่อยบ่เอา
เอ้ยมันใหญ่ก็เป็นเลย
แต่แม่เฒ่านะเอานะแม่เฒ่านะมักคนแบบนี้ เนาะสิน
โอ้โห
แม่เฒ่ามักนะคนดูดูดูมันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหาอยู่หากิน แม่เฒ่านะมัก ลูกสาวตินสิบ่มักนำ
ตามเบิดแต่โทรศัพท์ก็
เอ้ย บ่ได้หาคนนั้น รวยนะ
ตัวตั้งเขาตีไป
ตื่นแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ตื่นแล้ว
คือจังหวะ
ดูนะยังบ่ทันตื่นนะ
ได้เนาะหงตรงแดงตรงแดงมาใส่กระพองเนาะ
ตื่นแล้วบ่
ของกวาดจะเจ้าของเนาะ
ยับมาซะตื่นแล้วเอาไปกินเด้อ เอามาแต่ใจน่ะ
ออกแต่นี้แหละ
ยอมตั้งน้ำพอกตัวบ่วงบ่เฮ้ย
สิน เอากระต้มนะว่าอะไร
ขอสร้างอันนี้แหละ
เออต้มมาแล้ว
ขอสร้างปลาเดียวปลาเข้ามา
ต้มเล็ เงินน่ะอยู่น้ำเมีย
มีใบสิออกใบดอก
เบื่อเด้
สิออกใบ
ใบยังล่ะบ่ไม่ต้องกล้วยน่ะ โดน บ่ได้กินน้ำดอกบ่ได้กินน้ำน้ำเคยจะเถื่อดอกบ่ซื้อสิแตกเอง
บ่มีเงิน
น่ะ
เข้ากูมีเออมีเอามี
เนาะตามไปถามสองคนมา
อืม
เด้
โดย
เดยเลย
ไม่ต้องการแน่นั่นข่อยนะ ไม่ต้องการแต่น้ำเคี้ยวน้ำแดงไปนั่นได้กินน้ำอาวอยู่ได้เราได้
กินวานนี่กินวานนี่จะสวนได้ใด
เบียร์นี่ป้าบ่มักก็ได้แล้ว ลุงเจ้าน่ะได้อยู่
อ้าว หัวกันยิงระบาดนี่ไม่ใช่ละผู้สิมากอเก็บปลาน้ำมันนะแม่ หัวยิงเลยสิไปแล้วนี่
เนี่ยใช่เลยเป็น
ปลาตะเพียนมีไข่กูโตตัวใหญ่
จะตัวง่ายอ้วน
ตัวนี้เจ๊กูไข่จนโป
ตึกมีเจ้า
ปลาดุกน่ะเต็มรอด ซึ่งให้สบายในน้องนี่
น้องเขา ลุงมิ้นปะ อยู่บ้านปัง
เดี๋ยวให้ได้มากระทำให้เจ้ามากระทำเลย
เฮ้ยจอยออกกันทำปลา
ปลาตึกนี่ก่อน
น้องเขาลุงมิ้นอยู่บ้านปังปะเอ้ย น้องเพิ่น
อ้าวน้องตนาดติโตโน่โดยปลาลายไปนี่ก็
เห็นว่าน้องจะมาปลาเพียบไว้ อันนี้เพิ่นเอามาน้อยเชี่ยวมันอันนี้เพิ่นว่า
อันนี้ อันนั้นเพิ่นไปเกี่ยวเขาท่านท่ายนะ
คลิปนี้ก็ขอลาไปเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสบายดี
เขาเก็บปลาก็เอาหัวเข่าตั้งอยู่เด้อมัน
เนึก